น้องแต่ถอยหลัง
หยุดไปกี่จังหวะคะ
ขาลูก
หยุดไปกี่จังหวะคะตอน
หยุดไป ไม้หำไม้หำไม้ห้ามหยุดไปสองไม้หำ5 6 7 8ตื้อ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 ไม้หำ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 ตื้อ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 อีกทีหนึ่ง5 6 5 6 7 8ตื้อตื้อ ไม่ใช่อันนั้นตื้อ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 ไม้ห้ามใช่ไหมตื้อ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  ตื้อตื้อน้องกรีนต้องขึ้นลง ตื้อตื้อโยนก้นไปอีกตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ปิดใช่ไหมลูก ปิดขาซ้าย ซ้ายเลยซ้าย ขวาเอาลายให้สวยนะเอาลายแค่นี้นะลูกเป็นวี แล้วก็ถอย แล้วก็ หน้า แอนก้น แอนใช่ตรงนี้เป็นแค่นี้เองก้าว แล้วรวบขาเลย ยืดขึ้นอีกทีหนึ่ง5 6 7 8 1 ตื้อแอนตื้อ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 อ่ะฟังกับเพลงดีกว่า หนึ่ง 2 3 4 5 6เอามา มองแล้ว ทีหนึ่ง มา1 2 3 4 5 6มองมองมอง ได้ไหมลูก ไม้หำไม้หำ เอาใหม่นะ เป็นไม้หำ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 ตื้อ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  Shake it out อีกทีหนึ่ง5 6พอร้องกินร้องเสร็จใช่ไหมลูกมันจบไม้ห้ามเสร็จขึ้น ไม้ห้ามแรก ไม้ห้ามไม้ห้ามโยนด้วย ยกต้นยังไง ไม้ห้ามไม้ห้าม ไม้ห้ามไม้ห้ามไม้ห้าม ตื้อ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  ไม่หยุดแล้วไปเลยใช่จะหยุดแค่ตรงนี้ ไม้ห้ามแรกค่ะไม้ห้ามไม้ห้าม ไม้ห้ามไม้ห้ามไม้ห้าม ตื้อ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  ตื้อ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  ฟังนี้ใช่ไหมคะปุ๊บน้องกรีนแค่สะบัดหน้าพลิกสะโพกแค่นี้
ค่ะ
ทีหนึ่ง5 6 7 8เราจบตรงนี้ใช่ไหมลูกจบตรงชื่อพอหันมา5 6ไม้ห้ามขึ้นฮุกไม้ห้าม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  ตื้อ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  ไม้หลังตื้อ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  ตื้ออย่าลืมหน้ามองนะคะลูก
ค่ะ
อ่ะทีหนึ่ง น้องกรีนลูกเวลาลากขึ้นมาเห็นปะ เอาข้อศอกขึ้นมาถ้าอย่างนี้มันจะไม่เห็นเอาข้อศอก เห็นไหมด้านข้างดูนะน้องกรีนดูข้างนี้มาพร้อมกัน ลูกไปย่อขึ้นมาปุ๊บเอาข้อศอกมา ไม่เอาอย่างนี้ เห็นนะลายจะสวยกว่า เอาข้อศอกอยู่หลังทีหนึ่ง มาฟังกับเพลง อย่าลืมขานะลูก หน้ามองคนดู มาห้าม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 ไปเลย เฮ้ มา5 6 7 8 1 2อย่ารีบลูกทันน้องกรีนทันไม่ต้องรีบเลย4 1 2 3 4 1 2 3 4 2 3 4 1 I'm a dig, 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 you get you
พง